เอาไปไหนพี่
มาพิงไฟครับหนาว
มาจากไหนนี่
หนาว
เป็นคนที่ไหนนี่
คน
เขมรหรอ
คนเหมือนมากลัวครับ
ฮะ
เหมือนมากลัวครับ
ไหนพูดเขมรดูสิ โมบินา
มาโมปโมปเตี้ย
โมบิเตีย
บา
โมระไม
เตี้ยเตี้ยนั่นอะไร
โมระไม
มาเพลิง
โมอ่างพลึง
ขึ้นมา
โอ
อ๋อยี่จิตา
้
เจ็บลู
เขมรเขมรนี่เขมร ผมให้มาดู ทุกคนมาดูอันนี้หน่อย ก็ ช่วยแสดงความคิดเห็นให้ผมหน่อยครับ ผมซื้อสีมาดู ผมซื้อสีมาสีโกเบเนาะสามกระป๋อง ไม่ไม่เอ่ยชื่อร้านที่ซื้อมาแล้วกันเนาะ คือร้านนี้อ่ะผมซื้อมาประจำ ซื้อมาให้เหลาพ่นสีเขียวโกเบน่ะซื้อมาประจำ แต่มารอบนี้ครับ ปรากฏว่าผมซื้อมาสามกระป๋อง ทุกคนดูสีอะ เนี่ย ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ มันมีกระป๋องหนึ่งที่มันเพี้ยนเขาหมดเลยครับเนี่ย นี่มันเป็นสีเหมือนเจ้าฟ้าใสเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นสีนี้ครับเนี่ย เนี่ย จริงๆมันต้องเป็นสีนี้ ที่ทำทำอ่ะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นสีนี้ครับเอา คนดู โอ้โห คนละเรื่องเลย แบบนี้ใครผิดครับ ดูครับ แบบนี้โทษใครดีครับผมว่าต้องโทษ อ่า ทาง สีนะเพราะว่าสีน่าจะ อ่าผลิตหรือบรรจุมาผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยจริงๆสีมันต้องแบบปุ้งกีนี่เห็นไหมทุกคนดูไหมนี่นี่ สีเขียวโกเบมันต้องแบบนี้อันนี้มันดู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 นี่นี่นี่ดูความต่างกันตรงนี้กันนี่ โอ้ เสียหายเลยครับแบบนี้เสียหาย เสียหายแบบไหน เสียหายเพราะว่าวันนี้เจ้าของเขานัดมาเอารถวันนี้ ผมก็คิดว่ามันต้องจบวันนี้แหละจริงๆมันต้องจบวันนี้แหละแต่เผอิญสีมัน มันมาผิดพลาดดูอะเนี่ยคนละสีเลย คุยกับเจ้าของรถแล้วบอกว่า เจ้าของรถจะเอาสีตัวนี้นี่เหมือนเมื่อกี้นี่ต้องเอาสีเขียวโกบีนี่ แล้ววันนี้วันอาทิตย์อีก <coughs> ร้านปิด แล้วเขาจะเอามาเอารถวันนี้โอ้ ปวดหัวเลยแบบนี้ แบบนี้มันก็เป็นความผิดของ ของร้านสีเนี่ยร้านสีก็ไม่ไม่น่าผิดหรอกเพราะร้านสีเขาก็ เขาก็ซื้อต่อเขาก็สั่งสั่งสีมา มาเหมือนกันนะครับน่าจะผิดพลาดมาจากต้นทางเลย ใครเคยเจอแบบนี้บ้างครับ อันนี้มันมันสีมันเหมือนในเจ้าฟ้าใสผมเลยเนี่ย <coughs> ไม่มันเพี้ยนขนาดนี้ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย สรุปแล้วยังไม่จบเลยคันนี้ อืมเนาะ งานเข้า วันนี้ผมจะไป วันนี้ผมจะไป ผสมสีมา โอ้โหนี่ อันนี้คุมอย่างดีนะเนี่ยไม่ให้สีมันลอดมาโดนนะครับ คุมไว้อย่างดี นี่จะไปสุรินทร์นู่นแหละสุรินทร์ร้านไหนมีเปิดบ้างครับวันนี้ร้าน ผสมสีครับ จะไปผสมสีให้เขาใหม่ นี่ดู อะไรอย่างนี้โอ้ย เซ็งเลยเดี๋ยวให้ดูสีที่ซื้อมาสามกระป๋องนะ <coughs> นี่ เห็นไหม เนี่ย นี่เพี้ยนแล้วนี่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  นี่เลยนี่ ที่ซื้อมานี่สีเขียวโกเบมันก็เขียนไว้อยู่นี่สามกระป๋อง ที่ซื้อมานี่ นี่ครับ ให้ดูเพี้ยนเลย เพี้ยนอย่างแรงอ่ะเอาดูนี่นี่นี่ นี่ คนละเรื่องเลย ผมก็ซื้อมาประจำนะร้านนี้แต่ทำไมว่ารอบนี้ทำไมมันผิดพลาดจังเลย ไม่เข้าใจครับ เมื่อคืนโทรไปถามร้านสีแล้วเขาบอกพรุ่งนี้หยุดงานอ้าววันอาทิตย์หยุดงาน แล้วเนี่ยรถลูกค้านัดเอาวันนี้ด้วย เซ็งเลยอ่ะ โคตรเซ็งเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูสุรินทร์ถ้าสุรินทร์มีก็ จะพ่นเสร็จอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีก็น่าจะยังไม่เสร็จหรอกวันนี้ แปะสติกเกอร์แป๊บเดียวครับไม่นานครับผมแปะสติกเกอร์ให้ ประมาณ ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้ ตายตายตาย แบบนี้ก็มีครับ ดูสีเพี้ยนเยอะเลยอะ เอาแบบนี้ใครผิดใครถูกครับทุกคนครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะไปผสมสีก่อนไม่รู้ร้านเปิดหรือเปล่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม